ปัญหาสุขภาพที่หลายคนมักไม่สนใจนะคะ ก็คืออาการที่มีเล็กๆน้อยๆอย่างที่เราไม่เคยรู้นะคะ วันนี้มีสัญญาณอะไรบ้างนะคะ ที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยกำลังป่วยอยู่นะคะ วันนี้หลิงหลิงมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหลิงหลิงจากช่อง Happy Life Happy Healthy ถ้าสุขภาพคุณดีชีวิตมีความสุขนะคะ วันนี้นะคะหลิงเอา 9 สัญญาณนะคะ ที่บ่งบอกว่าคุณกำลังป่วยอยู่นะคะ โดยอาการที่เราไม่เคยรู้นะคะ อาจจะเป็นอาการแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าสิ่งพวกนี้มันจะทำให้เป็นสิ่งที่ร้ายแรงภายในภาคหน้านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เป็นอย่างดีค่ะคงไม่มีใครอยากจะป่วยเข้าโรงพยาบาลจริงไหมคะ สัญญาณอย่างแรกนะคะ ที่เราไม่เคยรู้ก็คืออย่างแรกคือเราจะกระหายน้ำตลอดเวลานะคะ กระหายน้ำแบบปากแห้งคอแห้งนะคะ อันนี้จะเป็นสัญญาณของอย่างแรกเลยก็คือภาวะในร่างกายของเรานะคะ ร้อนจนมากเกินไปนะคะ ถ้าทำให้น้ำในร่างกายของเรานะไม่เพียงพอนะคะ ดื่มมากแค่ไหนนะคอก็ยังแห้งอยู่ดีนะคะ และสาเหตุที่2นะคะ อาจจะเกิดเป็นเพราะเลือดลมของเรานะคะ ไม่ไหลเวียนนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยไม่แบบเขาเรียกว่าไหลเวียนไม่พอดีกันนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกคอแห้งนะคะ ก็คืออาจจะเป็นภาวะของการขาดน้ำนั่นเองค่ะสัญญาณถัดมานะคะ ก็คือการนอนค่ะ การนอนของเราเนี่ยอาจจะแบบนอนมากแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกไม่พอนะคะ หรือว่ารู้สึกง่วงตอนกลางวันบ่อยๆนะคะ พลังงานเนี่ยทำยังไงพลังงานก็เหมือนไม่เพียงพอนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราขาดพลังงานเป็นนิสัยนะคะ ใช้ชีวิตแบบผิดๆนะคะ ทั้งเรื่องอาหารการกินนะคะ การพักผ่อนเนี่ยทำให้ร่างกายของเรานะคะ เสื่อมเร็วนั่นเองค่ะ สัญญาณต่อไปนะคะ เมื่อถึงเวลาหิวนะคะ ก็จะไม่รู้สึกหิวนะคะ อันนี้คนอ้วนอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ที่แท้แล้วไม่ใช่เลยนะคะ สัญญาณพวกนี้มันจะบอกว่าระบบในกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ของเราเนี่ยทำงานผิดปกตินะคะ เพราะว่าเมื่อเวลาหิวนะมันต้องรู้สึกหิวนะคะ น้ำย่อยก็ต้องหลั่งออกมา แต่อันนี้ไม่ได้ออกมานะคะ แสดงว่าสัญญาณการย่อยนะคะ ลักษณะของการย่อยอาหาร การดูดซึมอาหารเนี่ยมีปัญหาแน่นอนค่ะ อันนี้เราต้องตรวจสอบตัวเองให้ดีๆนะคะ สัญญาณตัวต่อไปนะคะ ก็คือการฉี่บ่อยนะคะ การฉี่บ่อยหรือว่าการลุกเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็จะมีหลากหลายนะคะ สัญญาณที่จะบอกว่า 1 นะคะ ไตอาจจะไม่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าการดูดซึมน้ำออกมามากจนเกินไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นโรคเบาหวานนะคะ หรือว่าโรคเบาจืดนะคะ เราควรที่จะดูแลตัวเองให้ดีนะคะ สัญญาณตัวต่อมานะคะก็คือการปวดเมื่อยนะคะ ปวดเมื่อยแบบบางทีก็เป็นๆหายๆนะคะ หรือว่าบางทีก็เป็นหนักเลยนะคะ อันนี้ก็หลายคนก็จะเป็นบ่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้จะบ่งชี้ถึงระบบการไหลเวียนเลือดทำงานผิดปกตินะคะ ซึ่งมันมีสาเหตุแบบที่หลากหลายนะคะ บางทีนะเม็ดเลือดของเราอาจจะน้อยเกินไปนะคะ หรือว่าเลือดข้นเกินไป เหนืดเกินไปนะคะ มีสารพิษเนี่ยค่ะ บางทีอาจจะมีแบบหลอดเลือดตีบตันเป็นบางที่นะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดรุนแรงก็จะอาจถึงเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ หลอดเลือดอุดตัน มะเร็งตับอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวต่อมานะคะคือสัญญาณชาปลายมือปลายเท้านะคะ บางทีเนี่ยการชาปลายมือปลายเท้าน่ะนอกจากจะขาดวิตามิน B แล้วนะคะ อาจจะเกิดจากระบบไหลเวียนนะคะ ที่ไหลเวียนไม่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณอาจจะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ ถ้าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นอาการท้องผูกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการขับถ่ายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของเราเลยนะคะ ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยลำไส้ของเราเนี่ยไม่มีแรงบีบตัวนะคะ ในการขับถ่ายบ่อยๆเนี่ยสารพิษที่อยู่ในกากอาหารนะคะ ก็จะอาจจะซึมเข้าลำไส้นะคะ อาจจะส่งผลให้เลือดหรือว่าน้ำเหลืองเนี่ยมีสารพิษตกค้างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกมะเร็งลำไส้นะคะ มะเร็งตับนะคะ เราควรที่จะถ่ายทุกวันนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สัญญาณสุดท้ายก็คือใครบ้างคะที่เคยเป็นอาการแบบหายใจไม่ทั่วท้องหรือว่าหายใจไม่อิ่มนะคะ มีอาการแบบแน่นอกแบบเป็นๆหายๆนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเลือดของเราเนี่ยไหลเวียนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ เกี่ยวกับระบบหัวใจที่ผิดปกตินะคะ รวมไปถึงแบบไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ พวกนี้เนี่ยอาจจะเกิดถึงภาวะหัวใจตีบตันก็เป็นได้ค่ะ และภาวะหัวใจวายกระทันหันเนี่ยเป็นสัญญาณที่เสียชีวิตโดยไม่รู้ตัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราเนี่ยมองถึงสัญญาณเตือนของร่างกายนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนั่นเองค่ะ วันนี้หลิงหลิงก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Happy Life Happy Healthy แล้วคุณจะไม่พลาดทุกสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรค่ะ วันนี้หลิงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ